สวัสดีครับ วันนี้ยามค่ำคืนหลังเที่ยงคืนนะครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศห้องพักของผมนะครับ
ยังไม่อัดเลย
อาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ
อัดแล้วนี่หว่า
พาดูบรรยากาศนะครับ ว่าจะทำใหม่นะครับ แต่ยังไม่มีปัจจัยยังไม่มีตังค์ รอเทวดาน้อยๆนะครับ ประทานพรโชคลาภให้ นี่กิมทงเงกลังครับ องค์แม่กวนอิม เรียกองค์แม่กวนอิมองค์ใหญ่มากเลย นี่ปู่หมุนนะครับ ปู่หมุน วัดบ้านจานศรีสะเกษนะครับ อันนี้สมเด็จองค์ปฐมองค์ใหญ่ เริ่มเลยครับ ว่าจะแขวนคอก็กลัวคอหักครับ อันนี้ของหลวงปู่บุญศรี อันนี้สมเด็จสมปรารถนาแก้วสารพัดหลวงปู่บุญศรีเหมือนกันครับ นู่นนะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ยังไม่ได้ดูเลยว่าท่านเสด็จมาเยอะหรือเปล่านะครับ นี่พานพุ่มนะครับ นี่ภรรยาทำเอง นี่พระกรุ พระกรุ พระกรุศรีสัชนาลัยครับ อันนี้องค์พระพิฆเนศครับ อันนี้องค์เทพประทานพรให้ผมได้ทุกอย่างเลย องค์พ่อนะครับ อันนี้ถวายดอกไม้องค์พ่อปิยะวันนี้ อันนี้ฮกลกซิ่วนะครับ ฮกลกซิ่วจากเมืองจีนเลยนะครับ สวยงามมาก ผมเช่ามาหลายตังค์อยู่ครับ อันนี้สามองค์นี้ ส่วนนี้เลยครับ องค์พ่ออมรินทร์นะครับ แล้วก็พระแก้วมรกตฉลองกรุงเทพ 200 ปีนะครับ วัดพลับนะครับ แล้วก็พระหยกนะครับ พระหยกนะครับ จากพม่า พระอุปคุตนะครับ อุปคุตจากพระกรุพระศรีสัชนาลัย นี่องค์แม่อุมา แม่ธรณีนะครับ อันนี้ก็พระของผมเอง มีนิดเดียว นี่หลวงตามหาบัว นี่เกจินะครับ อันนี้หลวงปู่มั่นครับ หลวงปู่มั่น หลวงปู่สด นี่องค์พระพิฆเนศนะครับ แล้วก็อันนี้รังนกกายสิทธิ์ รังนกกายสิทธิ์นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่พระเจ้าอยู่หัวของเรา พระราชินีนะครับ โอ้ย นั่นใครหนอ อ้าว ภาพรวมๆมีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ